สวัสดีครับ ก็สวัสดีชาว Defender ทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้คุณน้าก็มาเปิดคลิปในห้องเทรดเลยกำลังหากระจกอยู่ครับผม กระจกตอนนี้คือขาดจะบอกว่าราคามันค่อนข้างสูงค่ะ แล้วคือมันจะมีน้อยคนมากๆที่เขาอยากขายออกแล้วเขาขายถูกๆ คุณน้าก็เลยมาหาซื้อเนี่ยแหละ คือ รอบแรกอ่ะก็คือคนนี้ ร้านคนนี้เขาขายอยู่สอง คือตอนแรกอ่ะคือคุณน้าเห็นเขาขายสองรอบแต่ก็คือซื้อไปแล้วรอบแรกอ่ะ เขาตั้งราคา20,000ได้50ชิ้นค่ะ ส่วนตัวคุณน้าก็คิดว่าคุ้มมากๆเลย เพราะตัวหนึ่งอ่ะขั้นต่ำมันใช้100กระจกค่ะสำหรับของอีโมนะ ก็คุณน้าก็หามาได้นิดหน่อยแล้ว แล้วก็การไปลงเลทอ่ะ ส่วนตัวคุณน้าไม่ได้มีเวลาลงขนาดนั้นครับ เพราะว่ารอบหนึ่งมันต้องลงครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะจบแล้วก็ไม่ใช่ง่ายๆด้วย มันยากจริงๆค่ะคุณน้าก็เลยเลือกที่จะ มาหาซื้อในเทรดดีกว่า ก็ มันแล้วแต่คนขายเลยครับว่าเขาจะขายกันเท่าไหร่แต่ว่าราคามัน บอกไม่ถูกเหมือนกันครับเพราะว่ามันไม่คงตัวเนาะ ก็ แล้วก็ดวงดีของน้าด้วยแหละที่ว่าเข้ามาห้องนี้แล้วเขาแบบขายถูกมากๆเลย100ชิ้นแค่30,000เองคุณน้าก็ได้ มาอีก เบ็ดเสร็จตอนนี้คือคุณน้าเสียไป50,000ค่ะได้มา150ชิ้นก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะถือว่าแบบ <laughs> ดวงดีคือก่อนหน้านี้คุณน้าก็ไปหาซื้อเหมือนกันไงแต่ก็ ตอนนั้นคุณน้าจำไม่ผิดน่าจะราคา ไม่ได้ถึงขนาดนี้ค่ะแต่ก็ มีคนขายที่แบบประมาณนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คุณน้าตัดสินใจอยู่นานเลยว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ดีเป็นตัวปั๊มตังเป็นไชนี่ค่ะ ตัวธรรมดาน่ะคุณน้ามีอยู่แล้วค่ะที่ว่าเป็นตัวชมพูแต่คุณน้ายังไม่ได้อีโวนะคะแต่ คือนะ คุณน้าซื้อ ก็คือแลกวัตถุดิบมาไว้แล้วล่ะแต่ก็ยังไม่ได้อีโว แล้วดีหน่อยที่แบบเขาขายอยู่พอดีก็เลยเอาเพราะว่าคุณน้าชอบตัวไชนี่มากๆเลยจะพยายาม หาตัวไชนี่มาเล่น ทุกตัวเลยค่ะ อยากมีเซตที่แบบเป็นไชนี่หมดเลยหรือไม่ก็เป็นตี้หญิงหมดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นความฝันของน้าเลยแล้วก็ <laughs> ไม่รู้สิก็จะพยายามเก็บรวบรวมมาให้ได้แต่ส่วนใหญ่ก็อยากเป็นก็คืออยากได้ตัวผู้หญิงนั่นแหละมันจะได้แบบ น่ารักแบบไม่รู้ดิมันส่วนตัวคุณน้าก็ จะทำให้แบบมีไฟเล่นมากขึ้นแล้วก็ มันมีความสุขทางใจอ่ะไม่รู้สิจะบอกยังไงดี ตั้งแต่อีเวนต์หมีเข้ามา อีเวนต์หมีถ้านะจำไม่ผิดมันมาตั้งแต่อัปเดต2นะคะ เพราะว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่3แล้ว แล้วก็ อาทิตย์นี้ก็เป็นอัปเดตที่4ใช่ ก็คือคุณนะยังลงหมียังไม่ผ่านเลย ก็คือยังไม่เคยลงหมีผ่านเลยสักครั้งค่ะ แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่ว่าไปเกาะเขากินน่ะ แต่คือตอนนั้น คุณนะแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยรู้สึกว่า ก็เลยอยากมาลองอีกรอบนึงค่ะว่าเราจะผ่านไหม แต่ก็ยังมากับคนอื่นอยู่นะ แต่ว่าคุณนะยัง ไม่คิดว่าตัวเองจะ ลงผ่านเลย เพราะว่า ไม่รู้ว่า คือคุณนะไม่รู้ว่าตัวเอง ทำอะไรพลาดตรงไหนหรือว่า มันปั๊มตังค่อนข้างไอ้นี่ เพราะว่า เรทหมีอ่ะใช้ตังค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเลือดมอน มันเยอะค่ะ แต่ปกติที่คุณนาลงแบบ เป็นพวก story หรือว่าเป็นพวก challenge อะไรอย่างงี้คุณนาก็จะ แทบจะไม่ใช้ตัวปั๊มตังเลย มันก็เลย เพราะมันผ่านง่ายละมั้งคะ แต่ว่า raid หมีเนี่ยก็คือมันยังไงมันก็ต้องพึ่งตัว ปั๊มตังแล้วก็ตัว buff นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ค่ะคุณนาก็เลย ยังจับพระจับหมูยัง <laughs> มันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นเพราะแบบนั้นละมั้งคะ มันก็เลยแบบทำให้คุณน้าลงไม่เคยผ่านเลย ก็มารอดูค่ะว่า จะผ่านไหม แล้วก็คือตอนนี้คุณน้าก็ยังใช้ตัวปั๊มตังใหม่ยังไม่เป็นเลยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าแต่ละเว็บมันได้ไม่กี่ร้อยเองตอนที่ว่าคุณน้าเอาไปใช้ ก็ยังใช้ไม่เป็น เพราะคุณน้าไม่ได้ไปหาข้อมูลเลย สุ่มมาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็ แพ้ <laughs> ลงไปก็คือแพ้ค่ะ แล้วในที่สุดเราก็ได้ความรู้ใหม่จากน้องในดิสมาค่ะสำหรับตัวปั๊มตัง ไอตัวปั๊มตังใหม่ น่าจะเป็น จอมมารมิลิมหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่าเป็นจอมมารมิลิม อันนี้คุณนายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าที่ได้รู้ว่ามิลิมใช้ยังไงสำหรับตัวปั๊มตังใหม่คือ น้องบอกว่าคือ มันจะได้ตังจากมอนที่เข้ามาในวงหลังจากที่คุณน้าไปลงกระจกมา น้องก็บอกว่ามันเป็นตัวแบก สำหรับเลทนั้นมากๆเลย เพราะว่า มอนมันออกมาหลายทางค่ะ แล้วก็ เพราะงั้นแหละ น้องก็เลยสอนเรื่องตัวปั๊มตังใหม่ จนตอนนี้นะก็เข้าใจแล้วว่ามันใช้ยังไงสำหรับตัวปั๊มตังใหม่คือมันจะดูด ตังจากมอนที่ว่าอยู่ในวงของน้องอะค่ะ คือนับเป็นตัวเลยนะ ถ้าเกิดเราอัพขั้นที่แบบได้ 500ใช่ไหม หนึ่งตัวก็ได้500ก็ ถ้ามี10ตัวในวงก็คือได้5,000ใช่ค่ะ เข้าใจไหมนะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยว ก่อนจบคลิปเดี๋ยวคุณอามาใช้ให้ดูแล้วกันว่า มันใช้ยังไง คือไม่จำเป็นต้องเป็นตัว shiny ก็ได้นะ คือเป็นตัวธรรมดาก็ได้เหมือนกัน มันไม่ได้ต่างอะไรกันหรือเปล่าคะสำหรับตัวปั๊มตังแต่คือคุณน้าชอบตัว shiny มากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับใครที่แบบ ไอ้นี่ไม่จำเป็นต้องหาตัว shiny ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากเก็บหรือว่าความชอบส่วนตัวก็หาตัว shiny ก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ต้องมีเพชรในระดับหนึ่ง ทีมที่คุณอามาลงหมีใช่ไหมคะก็จะมี มดจีค่ะ แล้วก็เป็นตัวแช่แข็งที่เป็นผู้หญิง เหมือนจะเป็นตัวแช่เหมือนจะเป็นตัวแช่แข็งตัวใหม่ค่ะ แล้วก็ ชีนอนนี่คุณอาเอามาเฉยๆ ไม่ได้วางด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวบัฟคินะคะ ตัวนี้จะบอกว่าคือคุณอาซื้อมาช่วงที่มันอัปเดต <laughs> ตอนเที่ยงคืนหลังอัปเดตค่ะ คุณอาซื้อมา100,000ใช่ซื้อมา100,000จะบอกว่าคุณอาขาดทุนมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นเพราะ ความอยากได้นั่นแหละรีบจนเกินไปค่ะ จนได้ในราคา100,000มาโดยที่ว่า <laughs> ถือว่า คนที่คุณน้าซื้อไปเขาคงดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราคาตอนนี้มันอยู่แค่หมื่นต้นๆเองค่ะ เขาได้ประมาณ10เท่า <laughs> แล้วคือตอนนั้นตัวเองก็ภูมิใจด้วยนะว่าว่าตัวเอง ถึงซื้อมานี่มันก็ยังไงก็คุ้มอยู่ดีหมายถึงแบบ ตัวเองในตอนนั้นแหละแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> มันขาดทุนมากๆเลย ซื้อมา100,000แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ตัวปั๊มตังของเราค่ะ ก็ที่เพิ่งซื้อมานั่นแหละ แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็เป็น นัสเซ่ค่ะ หลังจากที่เราใช้ ตัว บัฟคิมาที่ซื้อมา100,000ตอนนี้ก็คืออยากได้ shiny ค่ะ เพราะว่า ตัวที่ว่าคุณน้าซื้อมา100,000อ่ะ คุณน้าปั้นสวยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้อีโวเป็น A ลบกับ A บวก ก็คือ A โวไปยังไงก็เป็น S แต่ว่าก็ไม่ได้ S หมดหรอก แต่ก็คือปั้นไว้แล้วอ่ะ แต่พอดีไปเห็นนะร่าง EVO ของ shiny แล้วมันเป็นสีขาวดำแล้วคุณน้าก็คืออยากได้ เพราะว่า เป็นผมสีขาวด้วย แล้วก็คือเท่มากๆเลยก็เลย ยังไงส่วนตัวก็ชอบตัว shiny มากกว่าตัวธรรมดาอยู่แล้วคุณน้าก็ไปหาซื้อมาค่ะ ได้มาในราคา 25,000 ค่ะ ก็ถือว่า ดีมากๆเลย แล้วก็เป็น 25,000 สุดท้ายด้วย <laughs> ก็เหลืออยู่ประมาณ 2-3 พันเพชรแล้วมั้งคะ จาก เอาจริงตั้งแต่อัปเดตมาก็คืออาทิตย์นี้คุณนาเสียไป 500,000 เพชรแล้วเนาะ ตอนที่ว่าไปสุ่มครั้งนั้น แล้วก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่ อันนั้นก็ 300,000 แล้ว แล้วก็รอบนี้อีก 200,000 ก็ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นตังแฟนค่ะ เหมือนก็แฟนเขาเติมให้ประมาณ 400 บาท แล้วก็อีก100กว่าบาทคุณนาเติมเอง ก็ถือว่า แบบ <laughs> ไม่รู้ก็แอบเกรงใจนางด้วยเพราะนางเติมให้เยอะมาก ก็คือ ในอาทิตย์นี้คุณน้าหมดไปตั้งแบบ 400,000 ที่ว่านางซื้อให้อ่ะ แล้วก็ที่คุณน้าซื้อเองก็แค่ 100,000 เดียวเอง รวมๆแล้วก็คือหมด 500,000 เลย ก็ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แต่ก็ช่วงนี้ก็คง ไม่เติมหรอก เพราะว่าอยากได้ของใช้ด้วยก็ ไว้ก่อนแล้วกัน ก็คืออัปเดตที่จะถึงนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวใหม่มา ทำคลิปหรือเปล่านะ เพราะว่าคุณนะช่วงนี้ช็อตมากๆเลย <laughs> ก็อาจจะมีก็ได้ เดี๋ยวคุณนะลงเอาหมีจนกว่าจะได้ แล้วก็จะได้มา ให้ดู แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะ แต่ การปั้นตัวการอีโวตัวอะไรอย่างงี้คุณนะก็อาจจะทำช้านะ เพราะว่าคุณนะไม่ได้มีของที่จะแบบ มาหา stack น้องดีๆเร็วได้ขนาดนั้นครับ เพราะว่าคุณนะค่อยๆทำไปนะ ที่ว่าเห็นคุณนะไม่อีโวตัวแช่แข็งอะเพราะ stack น้องยังไม่ได้ดีค่ะ แล้วก็ชินอนก็ยังไม่ได้ดีคุณนะก็ปั้นอยู่ คุณนะก็ยังไม่ได้อีโว ส่วนตัว buff คีคุณนะก็ยังไม่อีโวค่ะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ดี แต่ถ้า ตัวที่อีโวได้ก็เป็นตัวธรรมดาคุณนะก็ไม่อยากเสียฟรีด้วย เพราะว่า กระจกมันหายากค่ะ แถมมันราคา สูงมากๆเลยอ่ะ ก็คือ 100,000คือ คุณนะน่าจะได้ประมาณ200กระจก แต่ว่าถ้าจะไปหาอีกก็ไม่รู้ว่าจะได้ในราคานี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์เลยก็ ยังไงก็ <laughs> จะทำอะไรก็คิดดีๆ คุณนายก็เลยเลือกที่จะ ถ้าจะ EVO ก็ต้องเป็น EVO Shiny ดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เก็บไว้ EVO Shiny แล้วกันให้คุณนายเก็บ stack ให้น้องดีๆหน่อย เดี๋ยวรอหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวคุณนาย EVO แน่ๆเลย แล้วก็หลังจากที่ไปลงกับคนอื่นมาสักพักแล้วคุณนายก็เลยลองมาลงคนเดียวดู เพราะว่าคนอื่นก็ไม่ได้ว่างลงด้วยขนาดนั้นค่ะ คุณน้าไปลองโซโล่ดูก็ไหวนะคะสำหรับน้องหมีตอนนี้คุณน้าก็สามารถแบกคนอื่นได้แล้ว แล้วก็แบกตัวเองได้ด้วย ก็ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะตัวปั๊มตังใหม่นี่แหละค่ะทำให้เล่นได้ง่ายมากๆเลยตัวสโลกับตัว buff คีของเรา คุณน้าวางแค่ให้น้อง slow กับ buff คีอย่างเดียวก็ไม่ได้อัพนะคะ ตัวแบกของเราก็จะมี2ตัวเป็นตัวปั๊มตังแล้วก็ นัตสึค่ะนัตสึคุณน้าก็อัพ ตันบางทีก็2ตัว น้อยครั้งที่จะอัพตัน3ตัวค่ะแล้วก็ตัว buff คีตัว buff damage ของเราก็เป็นโมจิกับ ตัว shiny ผมขาวที่เราได้มานั่นแหละค่ะ รวมๆแล้วก็คือชินอนไม่ได้วางเลยค่ะ หลักๆก็มีแค่นี้แหละค่ะเพราะว่าคุณน้าก็แนะนำอะไรมากไม่ได้สำหรับใครที่อยากลงก็ slow ก็เป็นคาตาคุริก็ได้นะจะหาง่ายกว่าด้วยค่ะ แล้วตัวปั๊มตังใหม่ก็สำคัญมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวคุณน้ามา ใช้ให้ดูเลยแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆก็ คุณน้าลง challenge อยู่ค่ะก็วิธีใช้น้องก็คือ ให้ตั้งน้องไว้ตรงที่ว่าทางออกของมอนนะคะแล้วก็ดูวงด้วยว่า มันระยะเท่าไหร่วางตรงไหนมันถึงจะคุ้ม แล้วก็ วางเสร็จแล้วก็รอ cooldown น้องให้เสร็จค่ะแล้วก็ จะกดมือหรือว่าจะกด auto ก็ได้นะคะก็แล้วแต่เราเลยว่าถนัดแบบไหนแต่ว่าเราต้องกด skill น้องค่ะมันจะได้แบบ มันจะได้ดูดตังจากมอนนะคะเวลามอนมาเข้ามาในวงใช่ไหมคะก็ มันขึ้นอยู่กับมอนเลยค่ะว่าจะเข้ามามากหรือเข้ามาน้อย น่าจะได้มากสุดน่าจะ10ตัวมั้งคะ